ลูกหลานน่านก็ลืม
แสดงว่าเขาแบบเนี้ยกำลังมาเต้กับ
โอ้ เป็นอะไร บอกอาจารย์สมเจตฝากความคิดถึง เท่าไหร่ละอายุท่านตอนนี้
ตอนนี้จะแปดสิบค่ะ น่ารักอยู่
โรแมนติกอยู่เหมือนเดิม เอาละตั้งใจฟัง ตอนนี้เข้าใจสไตล์จีนแล้วยังห้าสี่มีก่อน
ห้าสี่ครับอาจารย์ห้าสี่
โอเคเนาะหมดเล่มยัง
เออ โจทย์กัน
เดี๋ยวก่อนรออาจารย์ก่อนรอเด็กก่อนค่ะ
เปลี่ยนแว่นก่อน เอาแล้วครับลูก เห็นกระจกสีน้ำเงินไหม กระจกจะบอกถึงศักดิ์ของอาคารนะครับ ถ้าสีน้ำเงินหมายถึงกษัตริย์สร้าง หรือสร้างถวายกษัตริย์นะครับลูก ไม่ใช่เขาใช้สีไปเรื่อยๆนะครับลูก สีน้ำเงินคือสีบ่งบอกฐานะของอาคารหลังนั้นนั้น เพราะฉะนั้นมียิ่งมีรูปครุฑ ครุฑสององค์นี้ไม่ได้เหมือนกันสองตน ปีกเข้ากับปีก มือออก นะครับ และตัวที่ไอปีกตัวใหญ่นั้นก็คือ อยู่หน้ามันที่สำคัญศักดิ์สูง ลงมานั้นเป็นตราครุฑที่ประทับใน จดหมายราชการทุกวันนี้หนังสือราชการทุกวัน และที่สำคัญที่เหมือนริบบิ้นเห็นไหมลูก อยู่บนเศียรของครุฑตัวที่สอง เห็นแล้วยัง มีอักษรว่า
พจน
พจน อร ท ก เอาละมันมั่วกันละมึงพจน พรชกสทสสลานะครับลูกพพทจล แล้วเครื่องหมายไปยาน้อยปิดข้อความ คือข้อความหมดแค่นี้ ตอนแรก ครูติดชื่อนี้นานมากนะครับอักษรย่อครูถอดรหัสไม่ได้ คุณนึกว่าเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่เจ้าหลวงน่านเจ้าศรีพงษ์ได้รับนะครับลูก แต่จริงไม่ใช่ครูต้องขอบคุณ คนหนึ่ง นะครับถือเป็นครูของครู ด้วยก็คือ พี่ปฏิพัฒน์พุ่มพงแพทย์ที่มาเป็นผู้อำนวยการศิลปากรที่เจ็ดที่นี่ พี่ต่อยเข้าไปค้นให้ครูที่หอจดหมายเหตุจนได้ไอ้เจ็ดเขาบันทึกอย่างนี้เว้ย พระเจ้าน่าน พระราชกุศลถวายพระพุทธเจ้าหลวง พระเจ้าน่าน พระราชกุศลถวายพระพุทธเจ้าหลวง อาคารหลังนี้คือพระเจ้าสุริยพงศ์ ทรงพระราชกุศลถวายให้กับรัชกาลที่ห้าครับ อาคารหลังนี้สร้างถวายในงานพระบรมศพรัชกาลที่ห้าเมื่อสองสี่ห้าสี่ครับ เห็นไหม แค่นี้ก็ตื่นเต้นละ รูปแบบนั้น พอไปค้นประวัติให้จีนอิ๋วจินซาง มาเป็นช่างปั้น ให้สมุอินวัดหัวข่วงเป็น สถาปนิกควบคุมการก่อสร้าง อาคารมันเลียนแบบ รัตนโกสินทร์มาอยู่แล้วจึงไม่เหมือนกลายเป็นหอไตรที่ใหญ่ที่สุดของเมืองน่านครับ บรรจุคัมภีร์ใบลานเมื่อก่อนครูบาค้นคัมภีร์นี่เยอะมากแต่ข้างหลังมาสำรวจอีกทีหายไปครึ่ง ไม่รู้มาอันตรธานไปได้ยังไง นะแต่ครูมีบัญชีไว้หมดนะครับ แต่ที่เสียดายอายุสี่ร้อยกว่าปีที่ตามไม่ได้คืออุรังคธาตุดีที่ครูเก็บวิมานวัตถุไว้เอามาคืนวัดละตอนนี้อยู่ข้างบนห้องนั้นนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะอาจารย์
วิมานวัตถุนั้นก็คือเอ่อ ของที่เป็นทิพย์ของคนที่ทำบุญ นะเป็นเรื่องของบุญกุศลที่คนทำได้ ใช่ไหม นะ นี่ขนาดยังไม่เข้าไปในตัวอาคารนะตื่นเต้นขนาดนี้ล่ะ ไปเข้ามา
ชื่อว่าอะไรก็ หงายก็ควบคืออย่าง
งามนักงามหนานะครับผม เอามาค่อยเจ๊น้อยมาเดินมาพูดมาตัวเองมาก ง่ายมันจะได้ซึมซับ เข้ามาใกล้ๆลูก มึงจะไปโขกโอ้ยมันล้ำเลย เอาละครับ องค์นี้งบก็ไม่ได้ธรรมดา ปูนปั้นหุ้มทั้งองค์ อยู่ที่เจดีย์องค์เล็กพศสองสี่เก้าแปดเข้าอายุปู่พอดี อเล็กซานเดอร์อิโซ กับอาจารย์ไกรศรีนิมมานเหมิน มาขอซื้อพระพุทธรูปปูนปั้นองค์นั้นในราคา สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทใน สองสี่เก้าแปด ลูก รถจักรยานลาเล่คันใหญ่ๆคันละยี่สิบบาท หมูตัวละสามบาทห้าบาท พระชยานันทมุนีขายนะครับ เพราะพระปูนปั้นช้างค้ำเยอะแยะมาก ขายสักองค์เป็นไรไป ได้เงินมาบูรณะจะได้สร้าง กุฏิหลังใหม่ ท่านฝันไปขนาดนั้นนะครับ ก็ชะลอพระปูนองค์นั้นตกลงขายแล้วนะ ขึ้นบนกุฏิท่าน พอสมบัติชิ้นนั้นแพงมาก สามหมื่นบาท พระเอิญคืนนั้นเนี่ย ปูนที่หุ้มข้อพระหัตถ์หลุดร่วงลง หลวงพ่อไม่เป็นอันกินนอนตกใจ เรียกพระเณรเถรน้อยขึ้นมาหมด ท่านก็แปลกใจ นะครับ ที่จะซ่อมนะ ก็เอาเหล็กจามมาขูด ตรงที่สีดำๆอยู่แปลกใจ เพราะว่าถ้าเป็นปูนเนี่ยมันต้องหลุดทั้งหมด ก็เห็นเนื้อทองสุกปลั่งอยู่ข้างใน ยิ่งตกใจเลย ให้กระเทาะปูนออกทั้งหมด นะครับ แล้วก็พระศรีก็รู้แล้วว่าสองคนไม่ซื่อ พอเช้ามาอเล็กซานเดอร์กับอาจารย์ไกรศรีเอารถจะบรรทุกพระองค์นี้ออกจากเมืองน่าน หลวงพ่อก็บอกว่ามึงตกลงกับกูเพราะกูกองอยู่นี่สามหมื่นมึงไปเถอะองค์นี้กูไม่ขายละ นะครับ ก็อยู่กับเมืองน่านมาจนทุกวันนี้ แล้วก็มีปาฏิหาริย์บ่อยครั้งครับผม คนน่านก็ถือว่าจะไปสอบที่ไหนจะทำกิจการอะไรมักจะมาบนบานศาลกล่าวที่นี่ โดยจิตอันเป็นกุศล ปรารถนาสิ่งที่ดีงามได้ดังใจทั้งนั้น และประการสำคัญพระปฏิมาองค์นี้มีเปอร์เซ็นต์ทองคำถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านหนักหนึ่งตันเนี่ย ท่านจะมีเนื้อทองคำอยู่ในส่วนผสมท่าน หกร้อย กิโลกรัม หกสิบห้า หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ธรรมดาที่ไหนลูก หน้ารับสตังค์ที่ไหน ไปซื้อทอง เราไม่ได้มีบ่อทองนะครับลูก ถ้าไม่ค้าเกลือ ผ่านสุโขทัย แล้วก็มั่งคั่งมาด้วยกัน น่านก็เลยมีเงินซื้อเครื่องโลหะมาหล่อพระพุทธรูปองค์สำคัญนะครับลูก อยู่ช้างค้ำสามองค์ อยู่พญาปูสององค์ เป็นปางลีลาอยู่สี่องค์ เป็นปางห้ามญาติตรงที่ครูพาไปแตะเมื่อกี้ นะครับ มันเป็นทริคสำหรับมัคคุเทศก์ที่ดี ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจศรัทธา นะครับ มันมีความขลังอยู่ใน ตัวพระพุทธรูปอยู่แล้วเพราะ มาเมืองน่านเนี่ยลูกบอกเขาเลยว่าได้มาไหว้พระห้าองค์ ก็คุ้มค่าเครื่องบินแล้วครับเพราะได้ไหว้ของจริงของแท้ ผ่านกาลเวลาอย่างน้อยเมื่อกี้กี่ร้อยปีห้าร้อยเท่าไหร่นะครับ หนึ่งเก้าหกเก้าลบสอง ห้าร้อย หกสิบเก้าเหลือเก้าสิบหก เก้าสิบหกปีอีกสี่ปีเนาะหกร้อยอย่างน้อยชื่อคำว่านันทบุรีหรือนันทปุระเนี่ย ปรากฏมาเกือบหกร้อยปีแล้ว เมืองน่านเราชื่อนี้มาแต่โบราณกาลแน่นอน เพราะน่านเก่งบาลีชนิดที่ปราชญ์ล้านนาองค์หนึ่งต้องมาเรียนหนังสือที่น่าน นะครับใครที่ศึกษาด้านวรรณกรรมศาสนาจะรู้จักชื่อพระองค์นี้ นะครับ ผ่านมาห้าร้อยกว่าปียังไม่มีใครกล้าแต่งเพลงนี้ผ่านท่านเลย คือพระสิริมังคลาจารย์หลานติโลกราชยังมาเรียนหนังสือที่น่านลูก รู้ไหมว่าเขามาเรียนที่ไม่รู้ เพราะไม่มีบันทึก เพราะเราไม่ได้สอนกัน ในเรื่องราวเหล่านี้ เพราะอาจารย์ของ มหาธรรมราชาลิไทยองค์หนึ่งเนี่ย ท่านไม่ได้ให้แต่พระพิมพ์เงินพิมพ์ทอง กับมหาชินทาเจ้าขึ้นมาท่านให้พระอาจารย์ท่านมาด้วยตอนที่มาเผยแผ่พุทธศาสนาแบบลังกาวงในน่านเพราะมันใช้บาลีครับ พระธรรมคำสอนเมื่อจารเป็นบาลีต้องให้อาจารย์บาลีขึ้นมาด้วยก็คือ มหาเถระธรรมบาลภิกขุที่ปรากฏในพงศาวดารเมืองน่านนั่นเอง ให้ขึ้นมาพร้อมกับพญากลางเมืองครั้งนั้น เห็นไหม ลูกเขยให้ความสำคัญกับเมืองพ่อตาขนาดนั้นเพราะรู้ว่าเมืองน่านเป็นเมืองค้าขายย่อมกระจาย อำนาจของพระองค์โดยการ พระศาสนานำ ดีกว่าใช้กำลัง โบราณไม่เหลือบากกว่าแรงเขาไม่ใช่รบกันครับ ถ้ายิ่งมีความเคารพนอบน้อมกันผ่านจากสิ่งเหล่านี้ ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เพราะฉะนั้นน่านจะเป็นเมืองที่คนทั้งหลายให้ความเคารพ มากกว่าที่ใช้กำลังกันนะครับ เพราะฉะนั้นเมืองน่านเราจึงเป็นเมืองสงบมามาแต่ อิ่มใจอย่างแค่นี้ไปเดี๋ยวเราไปแช่แห้งกัน ใครมีอะไรอ่ะรถมันจอดในนั้นนะอยากให้มารับที่นี่ก็ได้ บอกเขาสั่งเขาหน่อยรถเขาไปจอดที่พิพิธภัณฑ์ ที่ตั้งพวกนี้คือบุษบกแค่นั้นเองเราประดับทำรุ่นเรานี่ไม่ได้ได้เก่าเลยถ้าโบราณนี่เขาจะแกะสลักลงครับมีทอง ทำฝีมือก็อย่าใช้ไม้อัดเข้าไปด้วยเพราะ
มาจบที่วัดมิ่งเมือง
เดี๋ยวไปรับที่ไหนครับ
ไหนไหน
ไปพิพิธภัณฑ์ไปเฮาก็เดินไปพิพิธภัณฑ์
ไหน
ก็เลยสร้างโรงเรียนขึ้นสอนภาษาไทยกลาง ขึ้นมาแล้วตอนนั้นก็เห่อกันมากนะครับเรียนใครได้พูดภาษาไทยกลางเขียนภาษาไทยกลางได้เนี่ยภาษาที่เราปัจจุบันเน็ตขนาดนะครับ เพราะเงินเดือน ของหัวหน้าออฟฟิศนั้นอ่ะสิบบาท นายไปรษณีย์แปดบาท แต่คนถ่อเรือของครูเนี่ยเมืองน่านนี่นะคนถ่อเรือเนี่ย เงินเดือนเดือนละสิบสองบาท รูปร่างดี นะครับหุ่นเพราะนั้นเป็นที่หมายปองของสาวๆนะคนถ่อเรือของน่านในอดีตก็เอาสินค้าจากเมืองปัว ลงมาค้าขายที่น่าน พวกนี้จะผ่านเกาะแก่งร่างกายกำยำล่ำสัน นะครับ ตำรวจยังแปดบาทนะลูก คนถ่อเรือได้ตั้งสิบสองบาทนะลูก พ่อครูก็เงินเดือนแปดบาทแค่นั้นเองปู่ครูสมัยนั้น เป็นสามสมณิกจังหวัดนะครับลูกเงินเดือนแค่สิบสองบาท ในพวกนั้นรองอมาตรีตาวิมลเกษม เมืองน่านมีเรื่องเล่าเยอะถ้าเราใส่ใจศึกษา ครูนี่โชคดีที่แม่เป็นนักเล่าเรื่องแต่เล็กๆ